พอเราผ่าไปไม่ได้เพราะว่า
เออให้เขาเตะมันก็
มันต้มเนื้อไปก็เตะเองเลยแบบ
ไม่ ใช่ ไม่เทไว้ก่อนเราจะได้รู้ไงว่าอะไร
อ๋อพี่ต้าจะ
มันต้ม
ไอเนี้ย
อืม
เออไม่
ไอนี้
ดื้อ
เอาแกะ
อะไรนะอะไรหมูย่างนี่
อ่ะ อ๋อลาบ
น้ำตก
อ๋อมันมีเป็ดด้วยไม่ใช่เหรอได้ยินใครสั่ง
เป็ดหมดค่ะ
ไม่มี
ที่ไปทะเลาะกับพ่อค้าเมื่อกี้ไง
อ๋อ แล้วเหรอนึกว่าสั่งไอ้ลาบเป็ดกันไง
ลาบเป็ดสั่งแล้วแต่เป็ดหมดไอ้นี้อ๋อไอ้นี้ก้อยขมพี่
หมดใช่ไหม ใช
ก่อยก็มันเตะแล้วก็เนี่ย
ขอ่งเขา ก้อยขมของเขา
ต้องดูดีๆก่อนว่าเนื้อหรือว่าไม่เนื้อ
นี่ไงต้องดม นี่ก้อยขมของเขา
นั่นเนื้อพี่นั่นนะพี่
เนี่ยก็แกไอ้นี่อ่ะ
ไอ้นี่
ไอ้นั่นหลับคั่วมากแต่มัน
ใช่ไหม
เดี๋ยวเปิดก่อนปิดนี่แมงวัน
ลาบ ลาบคั่วเป็นไงลาบสุกไหม ลาบคั่วลาบสุกใช่ไหม
ค่ะถูกค่ะพี่
น่าจะ
พี่โน้ต
นี่อันนี้ปลาดุก
พี่โน้ตก้อยก้มดีโทรไปสั่งกันเอาดิบใช่ไหม ก้อยก้มดีโทรไปสั่งกันดิบใช่ไหม
อ๋อทางนู้นก็จะลากสายไฟมาให้เราแล้วเนาะ เนาะ
นี่กล้องเรากันหน่อยแต่กล้องผู้ชายอ่ะ
ของเราตัวนึงผู้ชายตัว
ก็ <laughs> แบ่งกันคนละตัว
แบ่งคนละตัวพี่
ใช่ไหมคนตัวตัว
ใช่
คนตัวตัวเลยนะนี่อันนี้ส้มตำ
นี่
ส้มตำมีอ๋อพี่เหลิมแกใช่ไม่ใช่กินปลาร้านั่นพี่เหลิมนั่น
ก็นั่นไงพี่เหลือกับพี่
นี่ไง
อืมใช่ใช่พี่เหลิมกับพี่นกก็คือแยกให้เขาเลยอันนี้ไก่นี่น่าจะมีเขา
นกไม่กิน
ไก่ต้องแยกเลยพี่
มีของเราห้าของผู้ชายหกมั้งตัวนี้
มันมีกลืนอยู่สอง
อ๋อมีด้วยใช่ไหมถ้ามีก็ไว้นี่ ผู้ชายอย่าให้กินกลืน
เพราะแต่ไม่กินไก่ไง ผู้ชายไม่
ผู้ชายอย่าให้กินกลืนหน้ามึน
ต้องให้กิน
ทำไม
เด็กๆอ่ะสมัยบ้านพี่อ่ะเขาไม่ให้เด็กกินกลืนเพราะว่ามันหน้ามึน
หน้ามึนคือ
ดื้ออะ
อ๋อ
ซนอ่ะทีนี้เราก็เลยไม่ให้ผู้ชายกินเดี๋ยวหน้ามึน
เดี๋ยวดื้อใส่เราใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวดื้อใส่เรา
ปกติมันก็ดื้ออยู่แล้ว ถึงไม่กินก็ดื้อ
มันดื้อรับอย่าง
ใช่ไหม เอาช่วยกันทำสายไฟผู้ชาย
พูดปะ เอาไม่ต้องเดี๋ยวปีที่กว่าเธอยันได้
ผู้ชายช่วยกัน
ไอ้นั่น ยกไปเรื่องให้เขาเทเองค่ะเพราะว่าไม่งั้นเราพาไม่ได้ถ้าเขาไม่เทเอง
ก็ดูให้มันเลี้ยงดุนเลยปลา
ได้เหรอ
อุ้ยต้มไข่เนี่ยด้วยฮะ
นี่
ไอ้ต้ม
ชอบหรอมั้ง
อันนี้เตะเองเลยเอาบอกว่าเตะแล้วมันยกไม่ได้เนี่ย
ปีนี้รุนเลย
มันต้องใส่
เหมือนสิเขาจัดหน้านั่นปีอย่างเก็บไว้เลย
เป็นต้ม
ใส่ถ้วยใส่ถ้วยว่าใส่โฟมมันน่าจะ
ใช่ได้ใช่ได้เดี๋ยวไม่ต้องยกใช่แล้วไม่ต้องยก
ไม่มันนี่ โฟมมีลูก
เด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟถ้าเด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟ
ผู้ใหญ่เสิร์ฟหรือว่าเด็กเสิร์ฟ
เด็กเสิร์ฟอันนี้เด็กเสิร์ฟ <laughs> ลาบก้อย ลาบก้อยซอยห่าง ถ้าเขาเรียกจริงๆนะบ้านพี่เขาจะเรียกลาบก้อยซอยห่าง
กลืนไม่ต้องเอาไปนะ
มันจะมีชุดของมันมีชุดของพวกเราอยู่
เอาปั๊บไปแทนแล้วนะ
<laughs> นี่ไงข้าวเหนียวมีนะทางนู้นได้ข้าวเหนียวยัง
อย่าง
โอเคยังไม่ได้ข้าวเหนียวแบ่งข้าวเหนียวไปอาเซฮัลโหลสิคะ
อันนี้ลาบคั่วใช่ไหม
ฮัลโหล